อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อในเรื่องของน้ำนะคะ ในหน่วยที่สองนะคะ ในเรื่องของน้ำมันเป็นเรื่องของพันธะเคมี ซึ่งพันธะเคมีเราจะมีอยู่ด้วยกันสองเนาะสอง สองพันธะนะคะที่เราเรียนก็คือพันธะโคเวเลนต์กับพันธะไอออนิก เรามาเริ่มที่พันธะโคเวเลนต์ก่อนนะคะ ซึ่งพันธะโคเวเลนต์ของเราประกอบด้วยโลอโลหะจับกับอโลหะนะคะ ถ้านักเรียนดูในตารางธาตุอโลหะกับอโลหะจะอยู่ในแถบสีฟ้านะคะ อย่างเช่นพวกอะไรคะ อย่างเช่นพวกออกซิเจน อ่า พวกคาร์บอนนะ พวกไนโตรเจน พวกนี้นะ พวกนี้จะเป็นอโลหะหมดเลยนะคะ อืม ทีนี้พันธะชนิดของพันธะของโคเวเลนต์เนี่ยจะแบ่งออกไปเป็นสามชนิด คือพันธะเดี่ยว อ่า พันธะคู่ แล้วก็พันธะสาม เวลาเราดูพันธะให้ดูที่คาร์บอนจับกับคาร์บอนเป็นหลักนะคะ ไม่ใช่คาร์บอนจับกับออกซิเจน เออ กลายเป็นพันธะคู่ เราก็ไปบอกว่าเป็นพันธะคู่ ซึ่งอันนั้นถามว่ามันได้ไหม มันก็ได้นะนักเรียน แต่ครูอยากให้เราดูตรงที่คาร์บอนกับคาร์บอนเป็นหลักนะ อันนี้คือครูจะมีโครงสร้างมาให้ แล้วก็ให้พวกเราพิจารณา พวกเราก็ตอบไปว่าตัวไหนเป็นเดี่ยวเป็นคู่เป็นสามนะ ซึ่งพันธะเดี่ยวจะใช้อิเล็กตรอนร่วมกันทั้งหมดสองตัว มันถึงจะเรียกว่าเป็นคู่ใช่ไหมคะ สองตัวหรือหนึ่งคู่จะเป็นพันธะเดี่ยว ถ้าอิเล็กตรอนสี่ตัวหรือสองคู่จะเป็นพันธะคู่ อิเล็กตรอนหกตัวหรือสามคู่จะเป็นพันธะสามแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือชนิดของพันธะเดี่ยวนะ ทีนี้เรามาต่อที่พันธะไฮโดรเจน พันธะไฮโดรเจนจำไว้นะคะว่าไม่ใช่พันธะเคมี เพราะพันธะไฮโดรเจนเป็นแค่แรงยึดเหนี่ยวเนาะ เป็นแค่แรงยึดเหนี่ยวระหว่างอะไรคะ เป็นแค่แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุล อ่า มันจะต่างกันนะคะ มันจะต่างกันกับพันธะเคมี เพราะว่าถ้าเป็นพันธะเคมีมันจะเป็นแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอะตอมนะ แต่อันเนี้ยเป็นโมเลกุล เพราะฉะนั้นมันจะไม่แรงนะ อันนี้สามารถทำลายได้ด้วยความร้อน อย่างเช่นน้ำ น้ำปกติสถานะของเราคือของเหลว ถ้าเราให้อุณหภูมิเพิ่มความร้อนให้พลังงานเข้าไปปั๊บนะ หนึ่งร้อยองศาปุ๊บ น้ำจะเป็นไงคะ พันธะไฮโดรเจนจะหลุดออกจากกัน อ่า น้ำมันจะแยกโมเลกุลออกไปนะคะ บริเวณผิวหน้าเนี่ยจะลอยหลุดออกไปกลายเป็นสถานะแก๊สทันที แต่น้ำก็ยังเป็นน้ำอยู่ ก็คือยังอยู่ในรูปโมเลกุล เอช ทู โอ อยู่นะคะ อ่า เพราะฉะนั้นพันธะโคเวเลนต์ยังอยู่ แต่แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลถูกทำลายไป เออ ลอยเป็นอะตอม อ่า ลอยเป็นโมเลกุลของใครของมัน กลายเป็นสถานะแก๊สแบบนี้นะ ถ้าเป็นพันธะเคมีมันจะทำลายยากมาก พันธะเคมีจะถูกทำลายก็ต่อเมื่อทำปฏิกิริยาเคมีเท่านั้นนะ โดยการใส่สารนู่นสารนี้สารนั่นเพิ่มเข้าไป เออ มันจะทำลายพันธะปุ๊บ ได้สารใหม่เกิดขึ้นมา อันนั้นคือพันธะเคมีถูกทำลายแล้ว แต่ตราบใดที่มันยังเป็นสารเดิมอยู่ แสดงว่าพันธะเคมีไม่ได้ถูกทำลาย เหมือนน้ำที่ครูบอก น้ำเปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นของเหลว จากของเหลวเป็นแก๊ส อันนั้นไม่ได้ทำลายพันธะเคมี เป็นการทำลายแค่พันธะไฮโดรเจนอย่างเดียวนะคะ จำได้ไหมคะว่าพันธะไฮโดรเจนมันต้องมีสามตัวเนี้ยอยู่ในโมเลกุล มี โอ เอช นะ มี เอ็น เอช แล้วก็ เอฟ เอช ถ้าเห็นสามตัวนี้อยู่ในโมเลกุลนะ อยู่ในโครงสร้างเมื่อไหร่ แสดงว่ามีพันธะไฮโดรเจนเกิดขึ้น และเมื่อมันมีพันธะไฮโดรเจนเกิดขึ้น นั่นหมายความว่าอะไรคะ สารตัวนี้สามารถละลายน้ำได้ เพราะน้ำเราก็เป็นอะไรคะ น้ำเราก็เป็น ก็มีพันธะไฮโดรเจนเหมือนกัน เห็นไหมคะ อย่างนี้ อ่ะ อันนี้คือโมเลกุลของน้ำ ตัวที่เป็น โอ เอช ตัวเนี้ย เนี่ย อันนี้คือพันธะไฮโดรเจน เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นทุกตัวที่มีพันธะไฮโดรเจนก็สามารถละลายน้ำได้ เนาะ อันนี้ไม่ต้องคิดมาก แต่ว่าพวกเราต้องไปจำตัวนี้ให้ได้ ดูในโครงสร้างปั๊บ เห็นสามตัวนี้ ตอบได้ทันทีว่ามีพันธะไฮโดรเจนนะคะ อ่ะ ทีนี้น้ำเราเป็นโมเลกุลมีขั้ว เพราะฉะนั้นทุกตัวที่ละลายน้ำได้ก็เป็นโมเลกุลมีขั้วนะ เพราะว่าสาร ในธรรมชาติของเราเนี่ยมันจะละลายในตัวที่มีขั้วเหมือนกัน ตัวที่มีขั้วก็จะละลายในตัวที่มีขั้ว ตัวที่ไม่มีขั้วก็จะละลายในตัวที่ไม่มีขั้ว เนี่ยเป็นสาเหตุว่าทำไมน้ำกับน้ำมันมันถึงไม่ละลายกัน เพราะน้ำมีขั้วแต่น้ำมันไม่มีขั้ว โอเคไหมคะ อ่า เพราะฉะนั้นน้ำกับน้ำมันคนละอย่างกัน มันเลยไม่ละลายกัน แต่ถ้าเป็นน้ำกับแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์มีโครงสร้างของอะไรคะ มีโครงสร้างของ โอ เอช อยู่ด้วยนะ ก็คือโครงสร้างของ ซี เอช สาม นะ ซี เอช สอง โอ เอช เนี่ย ตัวเนี้ย เห็นไหมคะ อ่า ซึ่งมันก็คือตัวนี้นี่เอง เนาะ มันสามารถ มันสามารถสร้างพันธะไฮโดรเจนกับน้ำได้ เพราะฉะนั้นแอลกอฮอล์มันก็เลยละลายน้ำได้ แต่แอลกอฮอล์ไปละลายไขมันได้ไหมคะ ก็ไม่ได้ เออ เพราะมันคนละอย่างกันลักษณะนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูตัวมีขั้วกับตัวไม่มีขั้ว อืม ตัวมีขั้วนักเรียนสังเกตง่ายมากนะคะ สารมันจะต่างชนิดกันเห็นไหมเนี่ย เออ เนาะ มันจะไม่ใช่ชนิดเดียวกันเลยนะ เห็นไหมคะ ตัวเนี้ยมีทั้ง H มีทั้ง ซี แอล มีทั้ง เอ็น เอ มีทั้ง โอ เอช อ่า มี โอ เอช มี เอช บี อาร์ พวกนี้คือมีขั้วนะ ดูง่ายๆว่าต่างชนิดกันเมื่อไหร่มีขั้ว สำหรับพวกไม่มีขั้ว โอ้ยดูง่ายมากเลย เห็นไหมคะ พวกนี้เป็นอะตอมชนิดเดียวกันหมดเลย อ่า มีแค่ตัวเดียวโดดๆ แต่จะมีกี่ตัวห้อยสอง ห้อยสาม ห้อยแปด ห้อยอะไร อันนั้นก็ว่าไปนะคะ เพราะฉะนั้นพวกนี้คือดูง่ายมาก ไม่มีขั้ว เป็นอะตอมเพียงชนิดเดียว พูดง่ายๆก็คือเป็นธาตุที่อยู่ในรูปของโมเลกุลนั่นเองนะ พวกนี้จะเป็นโมเลกุลที่ไม่มีขั้วนะ ตัวนี้ข้อสอบครูมีสองข้อนะคะ อย่าให้พลาดนะ เพราะมันง่ายมากเนาะ อ่ะ ทีนี้มาดูพันธะไอออนิกนะ พันธะไอออนิกก็คือเกิดจากอะตอมของโลหะจับกับอโลหะนะคะ หรือไอออนบวกนะ กับไอออนลบนะ อ้าว บวกคู่หาย อ่าเป็นไอออนบวกจับกับไอออนลบตัวนี้นะซึ่งครูให้พวกเราจำนะจำอ่าไอออนบวกของโลหะแล้วก็ที่ไม่ใช่โลหะไว้นะมันจะมีอยู่เจ็ดตัวตัวนี้ อันนี้จำเอาเลยนะคะมันจะมีลิเธียมโซเดียมโพแทสเซียมซึ่งอยู่ในหมู่ที่หนึ่งเพราะฉะนั้นมันจะเป็นบวกหนึ่ง อ่าส่วนหมู่สองก็จะเป็นแมกนีเซียมกับแคลเซียมเห็นไหมมันก็จะเป็นบวกสองส่วนหมู่ที่สามมีตัวเดียวคืออลูมิเนียม ส่วนตัวนี้ไม่ใช่โลหะแต่เป็นกลุ่มของไอออนบวก อ่าเป็นกลุ่มของไอออนบวกเพราะฉะนั้นเมื่อเห็นเจ็ดตัวนี้ไปจับกับตัวไหนก็ตามมันจะเกิดสารประกอบไอออนิกทันทีอ่าอันนี้คือวิธีเทคนิคในการคิดลัดนะเพราะว่าพวกเราอาจจะจำไม่ได้เนาะเออจำตารางธาตุไม่ได้อ่าตัวนี้นะคะเห็นไปจับกับตัวไหนอ๋อแสดงว่าเป็นสารประกอบไอออนิกอ่าอย่างเช่นลิเธียม อ่าจับกับ โอ เอช เนี่ยก็คือสารประกอบไอออนิกแล้วนักเรียน Na จับกับ Cl เห็นไหมคะอืมวิธีสังเกตดูที่ตัวแรกนะดูที่ตัวแรกของสารประกอบว่ามันเป็นโลหะไหมก็คือว่ามันเป็นพวกไอ้กลุ่มของเจ็ดตัวนี้ไหมนะคะเอออ่ะอีกตัวหนึ่งก็อย่างเช่น เอ็น เอช สี่ จับกับ Cl แบบเนี้ยเห็นไหมคะถ้าเราพิจารณาแค่ว่ามันเป็นโลหะอันนี้ไม่ใช่โลหะนะนักเรียนอันนี้เป็นอะไรเป็นกลุ่มของไอออนบวกก็คือตัวนี้ อ่าก็คือสารประกอบไอออนิกจริงๆคือไอออนบวกกับไอออนลบ เนาะแต่เราชอบฮิตติดปากกันว่าโลหะกับอโลหะซึ่งมันก็ไม่ผิดนะคะเออก็คือลักษณะเนี้ยเห็นปุ๊บตอบเลยนะอันนี้คือครูก็แค่ถามง่ายๆนะคะและพันธะไอออนิกของเราเนี่ย เนื่องจากว่าโครงสร้างมันไม่มีที่สิ้นสุดนะโครงสร้างมันต่อยาวไปเรื่อยๆมันเกิดจากไอออนบวกไอออนลบจับกันเนาะเพราะฉะนั้นเวลาเขียนสูตรเคมีมันจะไม่มีสูตรโมเลกุลนะเวลาเขียนมันต้องเขียนออกมาในรูปของสูตร empirical นะจำได้ไหมคะจำสูตร empirical ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวครูต่อตรงนี้แล้วกันสูตร empirical ครูให้เทคนิคไปง่ายๆนะคะสูตร empirical เอา A ยกกำลัง บวก x นะคะ รวมกับ b ยกกำลังลบ y อ่ะจับกันได้เท่าไหร่คูณไขว้ลงไปนะคะอ่าคูณไขว้ลงไปในนี้คือ x ที่เป็นไอออนบวกเนี่ยประจุของไอออนบวกต้องมาห้อย ไอออนลบ ประจุของไอออนลบต้องไปห้อย ไอออนบวกนะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นอะไรคะมันก็จะเป็น A ห้อยอะไรคะห้อย Y ส่วน B ห้อย X แค่นี้เอง อ่าสูตร empirical มีอยู่สามข้อนะคะอย่าให้ผิดนะคะ อ่ามันจะมีเป็นที่ครูให้เป็นสูตรมาแล้วและให้พวกเราจับแยกเป็นไอออนบวกไอออนลบ แล้วก็มีตัวที่เป็นไอออนบวกไอออนลบมาแล้วก็ให้เรารวมเป็นสูตร empirical นะอันนี้เราไปดูในหนังสือได้นะในหนังสือก็มีอธิบายไว้ชัดเจนอยู่นะคะสูตร empirical ก็จะบทแค่นี้นะคะอันนี้ทั้งหมดมีอยู่ด้วยกันสามสิบสองข้อ สิบหกคะแนนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของอัตนัยซึ่งครูพูดไปแล้วเนาะโอเคเนาะ